วิธีฝากเงินวิธี อันนี้นะครับ สอดบัตรไป อ๋อ เราก็สอดบัตรเข้าไปนะครับ แล้วก็ยืนยันทำ
ฉันชอบ จะเอาอะไรอะไตเติ้ล จะเอาเงินเหรอ จะเก็บเงินหรือเปล่า
ถามยอด
ถามหยอกเงิน
ออมทรัพย์ คืนนี้เรามีอยู่สามร้อย สามร้อยบาทแล้วก็บัตรมาสเตอร์การ์ดนะครับวันนี้นะครับเราจะมาถอนเงินกันนะครับ นี่นะครับแล้วก็สอด ให้เหมือนเดิมเลยนะครับ มาครับ เขากำลังจับข้อมูลให้อยู่นะครับ จากนั้นเรา จากนั้นเราก็มากดที่ แล้วก็ถอนระบุจำนวนเงินนะครับบัญชีออมทรัพย์นะครับ แล้วก็ถอนไปประมาณร้อยหนึ่งนะครับ จากนั้นก็รอรับเงินนะครับ เราก็รอรับเงินนะจ๊ะ ทุกคนเราก็รอรับเงินนะจ๊ะ นี่ครับทุกคน เราหลิบเงินเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็ เราก็รับสลิปนะครับ ไม่ได้นะครับ เต้หยิบอันนี้ให้หน่อย โอเคทุกคน เต้ถือกล้องให้หน่อย ก็ได้แป๊บนึงนะครับไหนว่าหน้ามันเฮ้ย
พสวิมาชิตขุนทศชุติวัฒน์ชิติบุช
เนี่ยตรงนี้เย็นมาก
ผู้ชาชัยเตชวัฒน์ฉิรพร
โปรดรับสมัครคืน
ถึงทิศวสุ
ขอบคุณที่ใช้บริการธนาคารกรุงไทยค่ะ Please take your passbook.
โอ้ย โอ้ย เรียบร้อย
เรียบร้อยปั๊มอ่ะเจสัน